ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ นะครับผม คลิปนี้นะครับมาตามคำขอนะครับ รวมช็อตเกี่ยวกับคุณพิธาแล้วก็พี่แอฟทักษอรนะครับผมเข้ามาแล้วดูคลิปให้จบนะครับ แล้วก็ค่อยคอมเมนต์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ดูโฆษณาจนจบอย่ากดข้ามนะครับท่านใดที่มาใหม่กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อ่านี่ ผมก็ได้มีโอกาสไปเห็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ ผมเห็น คุณพิธาเห็นหลายๆคนนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วรู้สึกว่านะครับ ความน่ารักนะครับ ผมของคุณพิธาเนี่ยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับทุกท่าน แต่ว่าเนี่ยดูนะการส่งสายตาการอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายแล้วกันนะ แต่ว่าให้ทุกท่านได้เห็นนะ คือให้เห็นแบบหลายๆมุมหลายๆช็อตนะครับ อืม คือที่แตกต่างจากนนนนกุลเนี่ยนะครับ ผมเป็นยังไงผมจะมาบอกนะครับ อีกอีกทีหนึ่งนะ แต่คือที่เอามาทำคลิปนี่นะครับ ไม่ได้แบบว่ามา เอ่ออะไรมากมายนะ แต่ว่าให้ทุกท่านได้ได้ได้เห็นมุมว่าเฮ้ยจะเป็นเพื่อนดีไหมหรือจะเป็นเป็นคู่รักได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแค่จิ้นกันเฉยๆหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยให้เราคิดพิจารณาไปร่วมๆกันนะครับนี่ผมเอามาหลายช็อตมากเลยนะ ให้ทุกท่านได้ดู แต่ว่าก็สงสารพี่แอฟนะไปเห็นแกเห็นแกแล้วก็เออแกแบบแกร้องไห้หนักมากนะหลายหลายช็อตหลายหลายช็อตเลย เข้าใจเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียนะครับ ผมคุณพ่ออันเป็นที่รักนะครับ ผมเข้าใจเข้าใจมากๆนะครับ แต่ว่าเราแยกแยะเนาะว่าเออคืองานเข้าใจแหละว่าเป็นงานสูญเสีย แต่ว่าเราก็ทำข่าวเพิ่มนะครับ ผมเอ่อเกี่ยวกับนี่แหละความรักเข้ามาเพิ่มเติมนะ บางท่านก็อาจจะท้วงติงว่าเอ้นี่เขาเป็นงานศพนะทำไมต้องมาทำเรื่องแบบนี้แบบนี้คือมันมันเราแยกแยะได้นะครับ ผมคนละส่วนกันนะครับ ส่วนไว้ไว้อะไรเราก็ไว้อะไรนะครับ โอเค ต้องบอกว่าเอ่อคุณพิธาเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสได้ได้ได้อยู่ใกล้ใกล้ชิดแหละนะครับ ผมกับพี่แอฟนะครับ อืม เพราะว่าอะไรก็เอ่อวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ เป็นเพื่อนกันอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นแขกผู้ใหญ่ ก็เลยได้อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ ผมอืมเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่าน้องนนท์เขาก็ยังยังเด็กอยู่เนาะเขาก็เป็นเหมือนเอ่อ เจ้างานนะครับผมเจ้าภาพนะครับช่วยเจ้าภาพทุกอย่างเลยนะครับอันนั้นผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละหลายคนก็คงได้เห็นได้ดูแล้วเนาะแต่คลิปนี้ขอเป็นของคุณพิธาแล้วกันอ่าทีเนี้ยนะครับในทุกๆช็อตนะผมสังเกตดูนะ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นการแบบว่าแอบมองแอบดูอะไรอย่างเงี้ยคุณพิธาจะไม่มีโมเมนต์นี้แต่ว่านนนนกุลเนี่ยมี อย่างที่ผมเคยเล่าไปนนจะมอง พี่แอฟอยู่อยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับผมอืมแต่คุณพิธาสังเกตดูไหมสายตาแบบ แอบมองแอบดูอะไรไม่ค่อยมีแต่ว่าสองคนนี้คุยกันดีนะคุณสงกรานต์เนี่ยนะไปคุยกับคุณพิธาดีๆนะเออเห็นเห็นเห็นคุยกันบ่อย นะครับอืม แต่สิ่งที่มันสัมผัสได้นะว่า คู่นี้นะก็คือ พี่แอฟกับ คุณพิธาเนี่ยนะครับผม เอ่อรู้สึกว่า คุณแอฟทักษพรเนี่ยเขาจะ คุณแอฟทักษอรเนี่ยเขาจะมีแบบ มีความสุขอ่ะบอกมันมันแต่ให้รู้ว่าสังเกตดูเขาเขาคุยกับ พิธาเนี่ยคือเขามีความสุขมากนะ เออแบบ อาจจะด้วยความ เป็นเพื่อน หรือเปล่าก็เราก็ไม่รู้หรือเป็นเป็นความรักในในในรูปแบบไหนก็ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้นะครับยังไม่ทราบแต่ เอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับไปร่วมๆกันเดี๋ยวคนต่อไปผมจะเอาตีมาด้วยมีคนบอกว่าอยากให้เอาตีมา ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะทำคลิปพิเศษของของของคุณตีแล้วกันเนาะอ่าของคุณตี นะครับมหาเศรษฐีทางภาคเหนือก็เลยก็ว่าได้ นะครับนี่ก็ นะครับ หลายช็อตเนี่ยช็อตนี้ก็ก็เออเขาเขาคุยกันดีดีสองคนเนี่ย เจอกันเนี่ยคุณสงกรานต์ก็อัธยาศัยดีนิสัยดีน่ารักนะครับผม อ่าแต่ในเคสของ คุณสงกรานต์เนี่ยผมเอาไว้ เอาไว้ก่อนละกันเพราะว่า เป็นเรื่อง อ่าเป็นคนเก่าเป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมก็เลยเน้นไปที่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันเขาบอกว่าม้าม้ามืดนี่เขาบอกว่าม้ามืดเลยนะ เอฟ ซี บอกว่าใช้คำว่าม้ามืดเลยนะ อ่าม้ามืดเลย อ่าก็คือคุณตี อ่านี่เขาก็ถ่ายรูปกันนะครับก็เลยเก็บมาให้ทุกท่านได้ดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม นะครับผม อ่า บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านั่นแหละแต่ก็จะมีแบบ เอ่อโมเมนต์ในการเอ่อ relax บ้างนะครับผมอืมเหมือนกับคนบรรยายเหมือนผมนี่แหละก็มีช่วงที่จะ relax ให้กับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย เออจะได้แบบไม่ตึงมากจนเกินไปแต่บางท่านก็ไม่เข้าใจนะก็หาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกมาว่านะน้อยมากเลยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์นะทุกท่านนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ดูโฆษณาจนจบนะครับฝากด้วยนะครับผม ที่สำคัญนี่แหละคืออย่ากดข้ามโฆษณานะครับอย่าไปกดข้ามดูให้จบไปเลย นะครับผมเป็นการสนับสนุนช่องด้วยแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับบางท่านกดไลค์ไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่แบบยืนคุยกันนะดูดูนะดูนะดูฉากนี้นะ ดูให้ดีนะดูนี่อย่ากระพริบตาเห็นไหม ดูดูดูคุณดูดูคุณแอฟดูคุณแอฟ คุณแอฟแบบมีแบบอมยิ้มมี คือมีความสุขในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อาจจะด้วยความแบบผู้ใหญ่คุยกันแหละด้วยอาจจะมีมีส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสังเกตดูนะ อืม แล้วก็จะมีฉากหนึ่งอยู่แหละที่คุณพิธาเนี่ยเดิน เดินชะลอนะครับผมตอนที่จะไปส่งกันเนี่ยในฉากหลังจากนี้ไปนี่แหละเป็นช่วงที่จะไปส่งกันนะครับ อืมแล้วก็แบบแบบดึงเวลา เอ่อน้องน้องปีใหม่ก็น่ารักเดี๋ยวจะทำคลิปน้องปีใหม่ให้ด้วยนะครับผม อืมให้ทุกท่านได้ได้ติดตามกัน นะครับ ผมก็จะ ในแนวแบบวิเคราะห์ อ่าวิแคะแกะเกาอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับอาจจะมีแบบมุมวิพากษ์วิจารณ์ นิดๆหน่อยๆปะปนกันนะครับให้ทุกท่านได้ได้รับชมรับฟัง น่ารักนะ อ่ากอดกันแล้วนี่นะครับผม น้องปีใหม่น่ารักนะเขาก็แต่เขาขี้เล่นตามวัยเขานั่นแหละตามวัยเด็กของเขา นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เดินไปส่งกันนะครับแต่ย้ำว่าที่ผมบอกเลยว่ามุมของคุณพิธาเนี่ย พิธาเขาจะไม่มีแบบแอบมองดูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นนท์มีบ่อยมากนนท์แอบมองแอบดูอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับก็เลยแบบเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะคนไหนกันแน่อะไรประมาณนี้ อืม นะฮะเราก็จับตามองเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายคนนึกออกไหมอ่าคนเก่าสงกรานต์หลายคนก็เชียร์ <laughs> เชียร์คนเก่าเนี่ยเขาก็ให้ทุกท่านดูบรรยากาศไปนะเดินในจังหวะที่เดินไปส่งกัน นะครับอ่าส่วนที่เข้ามาใหม่ๆที่มีกระแสใช่ไหมล่ะก็เป็นคุณพิธาอยู่แล้วแหละกับน้องนนท์อ่าแต่คนที่อีกคนหนึ่งที่มีกระแสที่ไปไปอีกนะเพราะบอกว่ามาเมื่อมาเมื่อเนี่ยก็คุณคือคุณตีใช่ไหมล่ะ เออก็เลยชักจะไม่แน่ใจแล้วจะใครกันแน่อะไรประมาณนี้ หรือไม่ใช่สักคน หรือเปล่า นะครับอ่า เออไหว้กันบ่อยแล้วนะสามสี่ครั้งแล้วนะ <laughs> เหมือนผมเลยนะครับผมถ้าได้ไหว้เนี่ยไหว้อยู่นั่นแหละนะครับผมจะจะไปก็ไม่ได้ไปสักทีทำไมจะไปก็ไม่ได้ไปสักทีก็เลยได้ไหว้อีกแล้วหนึ่งนี่คุณสงกรานต์เขาก็นิสัยดี นะครับน่ารักนะครับ อืม นะครับก็เป็นการแบบจบนะครับผมไล่มาใช่ไหมผมตั้งแต่วันแรกเลยที่คุณพิธามาจนมาถึงกลับเลยนะครับวันสุดท้าย ผมก็เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ดูทั้งหมดเลย นะครับ รวบรวมมาไม่ได้ง่ายนะจะได้มีคลิปนี้ไปได้ง่ายเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านใดที่มาใหม่กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ